แย่เจ้าสาว
สวยมาก
เมื่อยแล้วบ่สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะ วันนี้ คุณแม่กับคุณพ่อพามาแวะ คาเฟ่เครื่องบินนี่นะ <laughs> แวะทุกหม่องสามหม่องสี่หม่องแล้วเนาะ ต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่เนาะพาเที่ยวมื้อนี้ อ๋อปกติแม่ก็มาแค่วัน วันศุกร์มา โอ้วันจันทร์แม่ก็ไปทำงานคือเก่า
บางทีเสาร์อาทิตย์ก็เข้าเวร
โอ้ บางเทื่อเสาร์อาทิตย์ก็บางมื้อบางอาทิตย์ก็บ่ได้มาบ่ครับอืม
ค่ะ
ป๊าดเนาะทุกคนทุน
เห็นเห็นเรา
เห็นว่าได้ถ่ายล่ะเครื่องบิน
มาฮอดมาฮอดก็ถ่ายรูปโลดเนาะนายตีเนาะผู้หญิงเป็นแนวนี้เนาะมาฮอดก็ถ่ายรูปโลด เมื่อย
ที่สกลนครคาเฟ่เครื่องบิน
โอ้ คาเฟ่เครื่องบิน คักแท้วะ
ที่อำเภอสว่างแดนดิน
อือ แม่มันขึ้นอำเภอได้นะครับแม่นี่
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
อันนี้เป็นจังหวัดสกลนครเนาะอำเภอสว่างแดนดิน เครื่องบินใหญ่โอ้ใหญ่คักอะ โอ้มีรถขี่ โอ้เครื่องบินคันเจ้าโบอิ้งนี่คือ คือใหญ่แท้ โอ้กี่กี่โบอิ้งบ่เนี่ย
ใช่
คุณพ่อศักดิ์กับคุณแม่ก็พาเที่ยวคือเก่าเนาะมื้อนี้
อยู่แถว
ถ้ามันแพงว่าจะขึ้นก็ได้พ่อ
อยู่แถวนี้ละหนูขอวิวข้างนอกนี่แหละสวยดี
มันแพงว่าแต่เขาเด้อ มันแพงแล้วบ่ต้องขึ้นกัน
เฮ้ยวิวสวยมากเลย
บรรยากาศดีเนาะทุกคน
ขึ้นไปข้างบนก็ได้มัน
โอ้ งามหลาย แบบมันมันลำใหญ่แฮงเนาะ โอ้อ้วนขึ้นมาอ้วนถนน ขับอันนี้ อ้วนขึ้นมา
แต่มันไม่เห็นเครื่องบินไง
เออ
เธอต้องไปถ่ายให้สิ
ถ้าขึ้นข้างบนมัน
ไปเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนไป มันจะค่ำ ไปเอาวิวข้างบนไปมันจะไม่หรอกตีบ่ขึ้นหรอก
ดี นู่นอันไปถ่ายมาแต่คุณให้เฮาเนี่ย
บรรยากาศดีนะ
น้องรถถ่ายให้หน่อย
เขาต้องเขาต้องมายืนอยู่นี่นี่
ไปเดี๋ยวพี่จะยืนตรงนี้
บ้าดคืองามคักงามนี่
มันเห็นไหมล่ะรถ มันเห็นไม่หมด
นี่ก็เขาเห็นหมดนี่นี่
เอออะถ่ายให้หน่อยแคป
แต่มันย้อนแสงเว้ย
ไม่เป็นไร
เออดิ
มันย้อนแสงแน่เลยเนี่ย
เออ นี่ฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้แหละ
เอาแว่นไม่ได้ใส่เหรอ แว่นแว่น ถ่ายรูปให้หน่อยเพราะว่ามันมันไอ้นี่ไง
โอ้ งามแห้งเนาะทุกคนเนาะ เออ ลำใหญ่เหลือเกิน เพราะเบิ่งตัวจริงนี่แห้ง ถ้าตัวจริงนี่แห้งใหญ่แห้งเนาะแบบโอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะทุกคนคุณ โอ้ย เป็นบรรยากาศมันจะมีเป็นรีสอร์ทเนาะฟังเนาะฟังผมฟังผมจะเป็นรีสอร์ทเนาะ รีสอร์ทแบบ บรรยากาศ ด้านบนก็มีหม่องลังแบบ คาเฟ่เครื่องบินบอกง่ายๆซะเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ คนก็สิหลายแน่เนาะ พาพี่น้องเอาเบิ่งนี่แหละ นี่เนาะ ด้านล่างใต้เครื่องบินนี่ เป็นแนวใดเนาะคุณ เออ เนาะเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นเครื่องบินไหนเป็นเครื่องบิน จริงเนาะบดบดแบบปลดประจำการ โอ้ เบิ่งแต่ยางกับหัวคนกับหูเนาะทุกคนเนาะใหญ่ปานใดใหญ่แฮงเนาะ โอ้ย ฝั่งนี้จะเป็นในเป็นรีสอร์ทเนาะ รีสอร์ทไอ้นี่แหละด้านหลังผมนี่ โอ้เป็นแต่แบบ มาพักผ่อนเนาะพักผ่อนแบบ นอนอยู่นี่ตื่นเช้ามาก็เห็น เครื่องบินโลด บ่ต้องไปเบิ่งอยู่บ่ต้องไปเบิ่งอยู่สนามบินเนาะทุกคนเนาะ เฮามาเบิ่งอยู่นี่แหละ คาเฟ่เครื่องบินเนาะ อยู่อำเภอสว่างดินแดนเนาะ จังหวัดสกลนครเนาะ โอ้ย <laughs> แม่เราพากันขับรถหัวม่วนกันเนาะ โอ้ยพุ่น เปิดขนาด ใส่เลนส์วายเอาเนาะทุกคนนี่ก็ยังแบบโอ้อลังการมันก็เลยเห็นเบิดเนาะ ให้อยู่ใต้เครื่องบิน เออตัวเล็ก นี่เนาะ โอ้ย บรรยากาศก็ไปตามมาเนาะไผผ่านไปสกลนครหรือว่า ผ่านมาทาง อำเภอสว่างดินแดนเนาะ ก็จะมาแวะ รับชมเบิ่งอันมันก็ถ่ายคร่าวๆแนวนี้เนาะ ถ้าขึ้นข้างบนนั่นคนละสองร้อยเนาะ ได้กาแฟแก้วหนึ่ง เฮาแต่ว่าเฮาก็สิบ่ได้ ขึ้นไปเนาะ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วอยากนอนแล้วเลยอีจอยมื้อนี้
ขึ้นไปก็น่าจะบ่ค่อยมีหยังหลายเนาะแต่ว่าเราเห็นส่ำนี้มันก็ งามแล้วเนาะ พอแต่ขึ้นไป
ฝรั่งมั้ง
บรรยากาศบรรยากาศกำลังดีเนาะ โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นที่จัดงานแต่งเนาะฟังพุ่น <coughs> ฟัง
มารับจัดงานแต่งด้วยมั้งอ่ะ
ฟังพุ่นก็จะเป็นที่จัดงานแต่งเนาะที่เขา
จะรับจัดงาน
รับจัดงาน
แล้วขี่ออก
แย่เจ้าสาว
สวยมาก
เมื่อยแล้วบ่
แต่อากาศมัน
เมื่อยแล้วบ่
เมื่อย
เมื่อยเลยบ่แรงรับ <coughs> รับปานตาย
บ่ต้องมื้อแลงหรอกตอนนี้เมื่อยแรงมื้ออื่นเราต้องตื่นแต่เช้าเรื่องของเรื่องเพื่อจะโอ๊ยพุงแฟบ
พุ่งแป๊ด <coughs>
ผู้ใดมาก็แนะนำเนาะ
มื้อนี้ พ่อกับแม่พาเที่ยวหลายหม้องแฮงมื้อนี้ คุ้มค่า <coughs>
เมื่อยเลยว่า
เอาเพลียเลย ทั้งเมื่อยทั้งม่วน มามื้อสองมื้อแต่ว่าคุ้มค่า <laughs> บรรยากาศ ไปครับพี่น้องเฮาก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละบรรยากาศอยู่นี่เนาะ บรรยากาศแบบ ในการ บรรยากาศได้ มาแวะคาเฟ่เนาะมามาถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้เบิ่งเจ้าของนั่นแหละเนาะ ก็งามเหลือเกินเนาะ แต่ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่เนาะมัน คุณ พามาเที่ยวพา ไปหลายหม้องหลายบ่อนแรงเนาะมื้อหนึ่งสามสี่หม้องเนาะโอ้ ยอมรับถือ ใจแล้วเนาะเพราะว่าเราก็ นี่แหละเราก็ ดีใจเนาะที่มีคน ฮักเราเอ็นดูเราจั่งซี้เราก็ผมก็ดีใจเนาะแบบ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังตอบแทนก็สิถ่ายคลิปหรือว่าทำความดี ตอบแทน พ่อกับแม่เอาเนาะหรือว่าทุกคนนั่นแหละที่ว่าเบิ่ง คลิป Aun bannok หรือว่าเบิ่งโฆษณาช่วยเนาะ Aun bannok ก็สิตอบแทนโดยการถ่ายคลิปให้เบิ่งแบบ คลิปสร้างสรรค์เนาะคอนเทนต์ดีๆเนาะ นี่แหละ ไปพี่น้องจะพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้เราไว้ส่ำนี้แหละ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้
ขอเป็นช็อต ขอเป็นช็อตอ่ะเขาจะลงเดียว
บ๊ายบายสาวๆ